สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับผม ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับสำหรับฮั่งเส็งเมื่อวานบ่ายท้ายเจ็ดท้ายศูนย์มานะครับ แต่ยังเจาะไม่มานะครับ ก็อย่างน้อยเด่นมาก็ยังพอชื่นใจนะครับ เช้านี้ฮั่งเส็งเปิดที่บวกครับ สาม สี่ หก สอง เก้า ครับ สาม สี่ หก สอง เก้า นะครับ ก็ตอนที่ผมคิดฮั่งเส็งอยู่ที่บวกนะครับ แต่บวกไม่เยอะนะครับ ถ้าลงลบก็นั่งดูเรื่องเบาๆนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะ เข้าใจตรงกันนะครับสำหรับฮั่งเส็งเช้านี่เด่นสุดที่จับได้ชอบอะไรเอ่ย ชอบหนึ่งครับ วิ่งบนรุ่นล่างหนึ่งนะครับ วิ่งบนรุ่นล่างหนึ่งนะครับ เนาะหนึ่งอะไรดี ดูตารางแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ศูนย์ หนึ่ง สวย สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ขอดูตารางแป๊บนะครับ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ ครับ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ร้อยร้อยร้อย สักครู่นะครับ ศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ ศูนย์ครับผม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ หก สี่ แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด สี่ ครับ ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงไม่เกิน สิบ นาทีครับ รู้ผลครับ